เคล็ดวิชา ตะกรุดเก้ากุ่ม ครูบาวัง วัดบ้านเด่น ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ Jarn Watwa ขอนำเสนอ ยันต์เก้ากุ่ม เป็นยันต์ที่มีคุณวิเศษครอบจักรวาล ผู้ที่ครอบครองตะกรุดและบูชาตะกรุดนี้จะประสบกับความโชคดีก้าวหน้า ยันต์เก้ากุ่มของครูบาวังนี้ ท่านสามารถทำเป็นตะกรุดเพื่อพกพาติดตัว ในวิดีโอนี้ Jarn Watwa จะกล่าวถึงประวัติของครูบาวังโดยย่อ วิธีการลงยันต์และคาถาปลุกเสก ครูบาวังท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2434 ที่บ้านเหมืองจี้ ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน บิดาชื่อเจ้าคำปวน มารดาชื่อเจ้าบัวเงา ที่จังหวัดลำพูน ท่านมีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกันจำนวน 9 คน หลวงพ่อครูบาวังเป็นบุตรคนที่ 3 บิดามารดาของท่านดำรงชีวิตด้วยการประกอบอาชีพทำไร่ทำนาและค้าขายมาโดยตลอด เมื่อท่านอายุได้ 9 ปี บิดามารดาได้นำท่านไปฝากเป็นเด็กวัดให้อยู่กับครูบาสมที่วัดบ้านเหมืองจี้ เพื่อศึกษาภาษาพื้นเมืองและภาษาไทย พอที่จะสามารถอ่านออกเขียนได้ ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนกับครูบาสม 3 ปี ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อปีพุทธศักราช 2445 ต่อจากนั้นท่านจึงได้เล่าเรียนภาษาขอมจนเชี่ยวชาญ เมื่อท่านอายุครบพอที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช 2455 หลวงพ่อครูบาวังจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดบ้านแป้น โดยมีพระครูกันทิยะเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอธิการปั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีพระอธิการปุ้มเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพรหมเสโน หลวงพ่อครูบาวังท่านจำพรรษาที่วัดบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเป็นเวลา2 พรรษา จากนั้นท่านจึงได้มาจำพรรษาที่วัดบ้านเมืองจี้ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเอง เมื่อท่านย้ายกลับมาที่วัดบ้านเกิดเมืองนอนของท่านแล้ว ท่านจึงได้ศึกษาเวทมนต์คาถา3 พรรษา จนมีความเชี่ยวชาญขึ้นเป็นลำดับ หลังจากนั้นท่านจึงคิดที่จะออกธุดงค์เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเอง และก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในระหว่างการเดินธุดงค์ ท่านได้ออกเดินธุดงค์ทั้งในประเทศไทยและประเทศพม่า นอกจากนี้ท่านยังได้มีโอกาสในการศึกษาวิทยาคมสายพม่ามากมาย จึงนับได้ว่าท่านมีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาคม การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทั้งสายไทยและสายพม่า ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์และคาถาปลุกเสก
อักขระยันตังอุปัชชติ ตะ ปะ หะ นะ ละ กาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกรึงคะเล ตะกรุดแผ่นที่2นะครับ อักขระยันตังอุปัชชติ ขะ นะ หะ นะ ตะ กาโลโหติสัมภโว อักขระยันตังสันตังวิกรึงคะเล ตะกรุดแผ่นที่3อักขระยันตังอุปัชชติ วะ ตะ สะ วะ หะ Na kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale. ตะกรุดแผ่นที่ 4 Akkharayantang uppajjati. Kha ma ha na tha. Kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale. Akkharayantang uppajjati. Va ca va tha kha ma. Kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale. Akkharayantang uppajjati. Ka ma kha na na ta ta la. Kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale. ตะกรุดแผ่นที่ 7 Akkharayantang uppajjati. Ya va ma tha ka ma ya. Kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale. ตะกรุดแผ่นที่ 8 Akkharayantang uppajjati. Ya va ma tha ya va. Kālo hoti sambhavo akkharayantaṃ santaṃ vikruṅkhale.
ตะกรุดแผ่นที่ 9 ท่านให้ลงเป็นดวงกำเนิด มีวิธีการลงดังนี้ ยันตะยันตัง ยันติยันตัง สันตัง วิกึงคะเล ยันตะยันตัง ยันติยันตัง สันตัง วิกึงคะเล ยันตะยันตัง ยันติยันตัง สันตัง วิกึงคะเล ยันตะยันตัง ยันติยันตัง สันตัง วิกึงคะเล อัตถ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 ิยันตัง สันตัง วิกึงคะเล จากนั้นให้ลงอักขระว่าดังนี้ อักขระยันตัง อุปัสสติ นะ วะ กะ ยะ วะ อักขระยันตัง สันตัง วิกรึงคะเร ลำดับต่อไปก็ให้เขียนชื่อของผู้ที่จะครอบครองตะกรุด เป็นชื่อ นามสกุล และก็วันเกิด จากนั้นก็ให้ลงดวงกำเนิดตามหลักโหราศาสตร์ เป็นตัวเลข ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการลงตะกรุดเก้ากุ่ม ก็จะมีคุณวิเศษในการคุ้มครองดวงชะตา ป้องกันภัย เมตตามหาเสน่ห์ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ
คาถาที่ใช้ในการปลุกเสก ให้ใช้คาถาจำนวน 9 บทที่ลงยันต์นั้น ให้ปลุกเสกจำนวน 108 จบ ท้ายที่สุดนี้ขออำนาจบุญบารมีของครูบาวังจงอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเทอญ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa